ก็ต่อไปเป็นขบวนรถ ด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่ 31 จุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง กรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ
วันนี้นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับที่ ย่านสถานีบ้านโป่งนะครับ ตอนนี้นะครับขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31นะครับกำลังจะ ผ่านเข้าโค้งเพื่อจะจอดที่สถานีบ้านโป่งแห่งนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ ก็มีการก่อสร้างนะครับทางรถไฟในโครงการรถไฟทางคู่สายใต้นะครับ ขบวนจะผ่านมาทางด้านนี้นะครับ ผ่านหน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ลากเครื่องกั้นแล้วนะครับ ช่วงนี้ระบบเครื่องกั้นอัตโนมัตินะครับ ก็ถูกยกเลิกไปหมดนะครับ เพราะว่า จะมีการปรับ อัด นะครับ เพื่อจะวางทางเพิ่มมาอีกนะครับ ในย่านสถานีบ้านโป่งนี้นะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตีธงสีเขียวแล้วนะครับ ส่งสัญญาณ ทางสะดวกนะครับ ด้านซ้ายมือของจอนะครับ มาแล้วครับ เราจะเห็นว่า ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31นะครับ ย่านนี้ต้องใช้ ความเร็วพอประมาณนะครับ เพราะว่ามีการ ซ่อมหรือทางนะครับ บางช่วงนะครับ เพื่อ จะใส่ประแจเข้าไปใน ทางประธานนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตลอดนะครับ นี่นะครับด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31สวยงามเลยทีเดียวนะครับ โค้งนี้ นะครับ วันนี้ทำขบวนโดย ฮิตาชินะครับ4515นะครับฮิตาชิ4515นะครับทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่31นะครับ เจ้าหน้าที่โยนห่วงทางสะดวกนะครับ คืนห่วงนะครับ แล้วก็รับห่วงใหม่นะครับ ด้านหน้านะครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ขบวนรถจอดเทียบอยู่ในชานชาลารางที่ 1 ด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถด่วนพิเศษทักษิณารักษ์ขบวนที่ 31 หยุดรับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพปลายทางสถานีชุมทางหาดใหญ่ครับ มีตั๋วโดยสารเดินทางไปกับขบวนรถเที่ยวนี้โปรดนำสิ่งของและสัมภาระของท่าน ขึ้นมาจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ
สำหรับผู้โดยสารที่ใช้บริการที่สถานีบ้านโป่งนะครับสำหรับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 31 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางชุมทางหาดใหญ่นะครับ ค่อนข้างเยอะนะฮะหนาแน่นนะครับ เพราะถือว่าอันนี้ เป็นอำเภอใหญ่ด้วยนะครับ ที่สถานีบ้านโป่งนะครับ แล้วก็ยังได้ผู้โดยสารที่มาจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ต้องมาขึ้นขบวนรถที่นี่นะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
กำลังเดินเครื่องออกจากสถานีบ้านโป่งแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ หน่อมในชาแนลนะครับ แล้วพบกันนะครับในคลิปต่อไปนะครับ